บรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ก็ใกล้จะปิดร้านแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ค่ะ ร้านเราก็ติดไฟนิดหน่อยนะคะ เด็กๆเขาชอบก็เลยติดให้เขาค่ะ วันนี้เงียบมากเลย วันคริสต์มาส <laughs> เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ยอดตก ยอดตกมากเลย ช่วงนี้ก็ กินของเก่าไปก่อนนะคะ เงินหมุนไม่ทันแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อ เม็ดธัญพืช เงียบมากค่ะ วันนี้เงียบมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามและรับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ ก็ให้ค้าขายกันดีๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ เงียบมากเลยตั้งแต่นมขึ้นกาแฟขึ้นเงียบมากๆเลย ยังไม่ได้สั่งเครื่องดื่มมาตุนไว้เลยค่ะ ใครมีตังค์เยอะก็สั่งตุนไว้เลยนะคะ ปีใหม่นะคะ ร้านเราขายเครื่องดื่มไม่ค่อยดีค่ะ ก็สั่งอยู่สองสามลังนะคะ ยังไม่มาส่ง วันนี้ก็มาถ่ายคลิปมืดค่ำเลยนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ Merry Christmas นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ